Deck ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ เป็น deck ที่ผมคิดว่าเก่งที่สุดในเกมณตอนนี้เลยนะกับ deck Patriot Brood ผสม Forge เข้ามาด้วยครับเหตุผลหลักเลยที่ทำให้ผมคิดว่า deck นี้มันเก่งเป็น tier หนึ่งเก่งโคตรๆณตอนนี้เลยก็คือการที่ Forge ได้ buff นะครับ Forge เนี่ยจากเดิมจะเป็นการ์ดสอง Energy พลังหนึ่งบวกสองพลังต่อสู้ให้กับการ์ดใบถัดไปที่เราลง แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยหลังจาก patch โอ ที เอ เมื่อสัปดาห์ล่าสุดเข้ามา Forge จะบวกสามพลังต่อสู้ให้กับการ์ดใบถัดไปที่เราลงครับซึ่งเมื่อเอาไป combo กับการ์ดอย่าง Brood แล้วเนี่ยภาพมันก็จะ crazy มากประมาณนี้ เลย comeback ห้าเกมติด Is that possible? เนี่ย this combo มันกู๊ดเกินว่ะปูสามมา Absorbing Man สี่จบหลักสูตร deck นี้ and we win ไอ้เหี้ยมันเก่งเกินว่ะ เอานี่ไงไอ้เหี้ย Forge ได้ buff มันจุดเปลี่ยนเกมนี้ว่ะเหี้ย deck นี้หลังจากได้สัมผัสแล้วอะ tier หนึ่งแน่นอน ซึ่งตัว deck เนี่ยผมก็มาจากสตรีมเมอร์ต่างชาตินะครับแลมบี้เขาเป็นคนคิด deck เป็นคนแชร์ deck ขึ้นมา พอหยิบมาเล่นแล้วมันเก่งโคตรเก่งมากๆเลยนะ deck นี้เก็บตั๋ว Infinity ผมได้แล้วหนึ่งใบด้วยในเดือนนี้ครับ ตัว combo ของ deck มันจะเป็นยังไงวิธีเล่นการ์ดต่างๆ อะไรทดแทนได้บ้างเดี๋ยวดูพร้อมกันในช่วงแนะนำ deck เลยครับผมและนี่ก็คือหน้าตาของ deck Forge Patriot นะครับ combo หลักของ deck นี้เลยก็จะเป็นการใช้ Forge ไป buff การ์ดอย่าง Brood อย่าง Mister Sinister ครับ เพราะความสามารถของการ์ดสองใบนี้เนี่ยจะเป็นการเสก Copy ที่มีพลังเท่ากับตัวเองออกมา ซึ่งก็หมายความว่าหลังจาก Forge buff ให้ Brood มีพลัง ห้า หน่วยเนี่ยตัว Broodling ที่ Brood เสกออกมาก็จะมีพลัง ห้า หน่วยเท่ากันครับเท่ากับว่าใน turn สาม ถ้าเราสามารถทำ combo นี้ได้ เราจะเพิ่มพลังต่อสู้ได้สูงสุดถึง สิบห้า หน่วยเลย ซึ่งผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรให้มันมากมายนะครับ turn สาม สามารถเติมพลังได้ สิบห้า หน่วยเดี๋ยวมันเก่งโคตรๆอยู่แล้ว ถ้า Brood ไม่ติดไปเล่น Mister Sinister ก็จะได้พลัง สิบ หน่วยก็แรงไม่แพ้กันครับผม ซึ่งหลังจากเราเล่น combo Forge บวก Brood Forge บวก Mister Sinister เสร็จแล้วเนี่ย เราจะยังมี combo ขั้นถัดไปต่อจากนั้นด้วยครับ ก็คือการเล่นการ์ดอย่าง Absorbing Man ลงใน turn สี่ นะ Absorbing Man ก็เป็นการ์ดอีกใบหนึ่งที่เพิ่งถูกปรับมาใน สองสาม patch ล่าสุดเหมือนกันครับ ความสามารถคือจะไป Copy ความสามารถเปิดตัวของการ์ดใบล่าสุดที่เราเล่น ซึ่งก็แน่นอนว่าการ์ดเปิดตัวใบล่าสุดที่เราเล่นใน turn สาม ก็คือ Brood นั่นเองครับ ถ้า Absorbing Man Copy ความสามารถของ Brood มาก็เท่ากับว่าตัว Absorbing Man จะเสก Copy ของตัวเองที่มีพลังเท่ากันกับตัวต้นมาครับ เติมพลัง สิบห้า หน่วยใน turn สี่ ได้อีกครับ เท่ากับว่า turn สาม ถ้า combo Forge บวก Brood ติดพลัง สิบห้า หน่วย turn สี่ เราจั่ว Absorbing Man ขึ้นมา Copy Brood เพิ่มพลังอีก สิบห้า หน่วย ใน สี่ turn แรกเนี่ย deck นี้สามารถปั้นพลังได้ถึง สามสิบ หน่วยครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปครับว่ามันแรงโคตรๆนะ แล้วเท่านั้นยังไม่พอครับ deck นี้ยังใส่ Wave เข้ามาด้วย ด้วยความที่ deck ของเรามีความสามารถในการปั๊มพลังต้นเกมได้เยอะมากๆครับ การใส่ Wave เข้ามาเล่นใน turn ห้า แล้วขัดให้ฝั่งตรงข้ามเล่นการ์ดได้แค่ใบเดียวใน turn สุดท้ายเนี่ยเลยเป็นอะไรที่โหดมากๆใน deck นี้ครับ turn สี่ ปั้นพลังได้ สามสิบ หน่วย turn ห้า ลง Wave ฝั่งตรงข้ามลงการ์ดได้แค่ใบเดียวใน turn สุดท้าย ซึ่งก็แน่นอนว่าการลงการ์ดใบเดียวเนี่ยโอกาสที่จะมาพลิกเกมก็มีน้อยมากครับหรือว่าถ้าเราคิดว่าฝั่งตรงข้ามยังสามารถพลิกได้จริงๆใน turn สุดท้ายเราก็จะยังมีการ์ดอย่าง Doctor Doom เติมพลังทั้ง สาม เลนให้เราได้ เราก็จะมีการ์ดอย่าง Blue Marvel เติมพลังให้การ์ดทุกใบของเราได้ แล้วเราก็จะมีการ์ดอย่าง Patriot เอาไว้เติมพลังใน turn สุดท้ายให้กับตัว Broodling ให้กับตัว Mister Sinister ของเราได้ครับ ก็นั่นแหละนะความโหดของ deck นี้ทำคะแนนให้นำในต้นเกมแล้วก็ไป wave ขัดใน turn ห้าครับส่วนผสมที่เหลือใน deck ก็จะเป็นการ์ดที่มันเก่งทั่วๆไปนะเจฟเห็นหน้ากันบ่อยอยู่แล้วนะครับไปได้แทบกับจะทุก deck ครับเป็นความเก่งที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย แล้วเราก็จะมีการ์ดอย่าง Iron Lad ครับ Iron Lad ใน deck นี้ส่วนตัวคิดว่าเก่งมากๆนะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะไป Copy การ์ดเก่งๆเยอะมาก Copy Brood ก็จะแยกร่างพลัง หก สาม ตัว Copy Sinister ก็แยกร่าง หนึ่ง ตัว Copy Doctor Doom ก็เสก Doombot Copy Blue Marvel ก็ได้ buff เพิ่ม ก็เป็นใบหนึ่งที่เก่งแล้วก็ไปได้หลายต่อหลาย deck มากๆครับผม แล้วเราก็จะมีการ์ดอย่าง Debris ด้วยครับ Debris ก็เอาไว้ combo กับ Patriot ได้นะหินที่ Debris เสกมาก็จะได้ buff จาก Patriot ด้วย แต่ความเก่งของ Debris จริงๆแล้วมันอยู่ที่การขัดฝั่งตรงข้ามครับผม Debris เนี่ยมีโอกาสที่จะไปอุดตันพื้นที่ของฝั่งตรงข้ามทำให้เขาเล่นการ์ดไม่ได้แล้ว ไปลดที่เล่นของฝั่งตรงข้ามให้เล่นลำบากยิ่งกว่าเดิม นั่นคือจุดที่เก่งจริงๆของ Debris นะ แล้วก็ใบสุดท้ายใน deck ของเราก็คือชาเวสครับ เพิ่มโอกาสจั่ว combo ใน turn หนึ่งถึงห้า ของเรานะ จะได้มีโอกาสจั่ว Brood จั่ว Forge มากขึ้น วิธีเล่นแล้วก็ combo ของ deck ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็น deck ที่เล่นง่ายมากๆ แล้วก็เก่งมากๆด้วย เดี๋ยวต่อไปจะไปแนะนำการ์ดทดแทนต่างๆ ที่สามารถใส่เข้ามาใน deck นี้ได้นะ เผื่อใครไม่มีใบไหน ถ้าคุณไม่มีเจฟก็เหมือนกับทุกๆคลิปที่ผมจะบอกนะครับ ก็ไปใส่การ์ดสอง Energy เก่งๆใบอื่นเข้ามาทดแทน ใส่การ์ดอย่าง Spider-Ham มาก็ได้ครับ ใส่การ์ดอย่าง Scorpion มาก็ได้ หรือจะไปใส่ tech card อย่าง Luke Cage มาก็ได้ครับกันฝั่งเราโดนลดพลัง หรือจะไปใส่การ์ดไม่มีความสามารถมาเล่นกับ Patriot เพิ่มก็ได้ครับ ใส่การ์ดอย่าง Shocker มาเติมพลังใน turn สองก็ได้ ถ้าใครไม่มี Iron Lad ก็ไปใส่การ์ดสี่ Energy เก่งๆใบอื่นครับ ใส่การ์ดอย่าง Super Skrull มา Copy ความสามารถต่อเนื่องของฝั่งตรงข้ามก็ได้ ใส่การ์ดอย่าง Shang-Chi มาทำลาย win con ฝั่งตรงข้ามก็ได้ หรือว่าจะไปใส่การ์ดที่ไม่มีความสามารถมาเล่นกับ Patriot เพิ่มก็ได้ครับ ใส่ The Thing เข้ามาเติมพลังใน turn สี่ก็ได้ ส่วนการ์ดใบอื่นๆที่ไม่ได้พูดถึงนะครับ ให้ตีความไว้เลยว่ามันแทนไม่ได้นะ ถ้าขาดไป deck มันจะอ่อนลงเยอะมากๆ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ Forge Brood Patriot หรือหรือ Patriot Brood Forge ว่าจำออเดอร์ไม่ได้นะครับ ลองไปเล่นกันดูนะ เก่งแน่นอนไม่ผิดหวัง ใครกำลังไต่ rank ขึ้นร้อย deck นี้ไปเล่นขึ้นร้อยแน่นอน ใครกำลังเล่น Conquest หาตั๋ว Infinity เอา deck นี้ไปเล่นได้ตั๋วแน่นอน ก็นั่นแหละครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่าง เดี๋ยวผมจะไปตามตอบทั้งหมด แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็ก่อนที่ไปดูไฮไลท์ gameplay กันวันนี้ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกมออนไลน์และเกมมือถือ ราคาถูก
เติมที่ฮันช็อปไลน์ ถูกกว่าชัวร์ เติมที่ฮันช็อปเด้ เติมไวด้วย เติมที่ฮันช็อปไลน์ ไกลเลย เติมที่ฮันช็อปไลน์ Let's go to Hun Shop. Let's go to Hun Shop. Let's go to Hun Shop. ไม่ว่าจะ MARVEL SNAP Free Fire Valo R O
ออฟตัดรุ่นใหม่ออฟตัดรุ่นใหม่รุ่นนี้สปิดไฟ ถอดปากกอบได้
ไม่ใช่น็อตไม่ใช่น็อต
ขาแว่นบางเบา
ทับไม่หักตกไม่แตก
ใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งรุ่นใหม่นี้ฮา Exalted Stainless Steel
เดี๋ยว deck deck เนี้ยไม่ซึมแน่นอนนะครับ โคตรเก่ง tier หนึ่งเลย ผมให้ tier หนึ่งเลย ไม่ว่าจะเป็น Forge Forge Brood Patriot หรือว่า Forge Brood Surfer อ่ะ ผมว่า tier หนึ่งแน่นอน เอาอะไรแทนเจฟก็ drop สองเก่งๆไว้อื่นนะครับสไปเดอร์แฮมลูกเคสเอาอะไรแทนแลดก็ drop สี่เก่งๆไว้อื่นนะครับชางฉีซูเปอร์สกาว หรือจะใส่สไปเดอร์แฮมก็ได้การ์ดเก่งทั่วไป ขอ Forge หนึ่งใบ เกมนี้ no Forge เอาอะไรแทน Forge เดี๋ยว Forge มันต้องมีทุกคน ถามว่า nerf ยังไงเหรอ ผมผมผมว่าถามอย่างนี้ดีกว่า buff ทำไมวะ ผมไม่ได้อ่านเหตุผลในการ buff Forge ด้วย Forge นี่มันมันไม่ใช่การ์ดที่ underperform ขนาดนั้นปะการ์ดมันก็มีบ้านมาตลอดนะ ไม่ได้อยู่ในจุดที่กากจนต้องโดนโดน buff ปะเดี๋ยวเดี๋ยวไปอ่านเหตุผลที่เขา buff Forge แล้วกันว่า buff ทำไม เอ่อ อันนี้อันนี้ผมผมค่อนข้างแย่ว่ะ ผมเหมือนผมจะต้องไป way นี้ว่ะ เหมือนผมจะต้องไป way อุดว่ะ แล้วมันเก่งไง <laughs> แล้วต่อให้เราไม่ได้ Forge deck มันก็เก่งไง deck deck นี้มันได้ประโยชน์หลายอย่างมากนะ ตัว Absorbing Man นี่ผมก็ไม่ได้พูดถึงใช่ไหม Absorbing Man ได้ buff มาเล่นกับ Brood ได้เล่นกับอ่า Sinister ได้ คือคือแม่งแม่งเก่งอ่ะ มันถือว่าเก่งเลยอะครับ ผมเวฟ อันนี้อันนี้ผมได้เปิดทีหลังแน่นอนใช่ไหมผมได้เปิดทีหลังแน่นอน เท่ากับว่าผมไม่ต้องกลัว Enchantress ซ้ายผมตามขวาผมตาม เขาเล่นได้ใบเดียวแน่นอน ผมก็ just just blue เฮ้ย อะไรวะเขาเขามี Blue Marvel เหมือนกันเหรอ ถ้าถ้า Agent Coulson deal Blue Marvel ให้เขาอ่ะ ผมแพ้ Super Skrull โอเค Super Skrull ก็เช่นกัน Super Skrull ก็แรงเกินพี่ชาย เอ็กโค เขาอ่านเข้มมาเลย โอ้โหเชี่ยแล้วเสียแปดตั้งแต่เกมแรก แย่แล้ววะ โฟก ดาร์ฮอคไดโน่แหละ บัดบิง บัดบิงบัดบูม เลย comeback ห้าเกมติด comeback ห้าเกมติด Is that possible ซูเปอร์สเกลตัวเมื่อกี้ใส่มาเองหรือเสกมาใส่มาเองครับ เสกมาไม่มี variant นะดูง่ายๆ ปูสามโซวิแมนสี่ turn ห้า wave บวก Sinister จบหลักสูตร จบหลักสูตร deck นี้ ไอ้เหี้ยมันเก่งเกินวะ แค่นี้เลยอ่ะมันมันคือแค่นี้เลยอ่ะ Just just like this อ่ะ คือถ้าถ้าผมไม่ไปพลาดแตกเองเกมเมื่อกี้นะ เมื่อกี้เราไม่ได้ระวังเทคซูเปอร์สเกลครับ ภาพมันน่าจะดีกว่านี้ จะเป็น deck tier สูงต้องโหดขนาดไหนเหรอ โหดเท่าซาบูตอนมาใหม่ โหดเท่าเซิร์ฟเฟอร์ตอนมาใหม่ โหดเท่าธานอสตอนเล่นกับควีนเจ็ตได้ประมาณนั้น ไป อืม Walk again รูดมารูดมาแต่เกมนี้ไม่มี Forge เลย no Forge no party วินเจต Oh shit. <laughs> Oh shit, look at this bro. ไอ้เหี้ยอะ เหี้ย this combo มันกู๊ดเกินว่ะ โซดานกูดอ่ะน่าน่าจะไหวอยู่แล้วปะ โซดานกูด ยังไม่เล่นแล้วกัน ผมมีหมาด้วยดิ เรื่องของเรื่อง หมาเคาน์เตอร์เราได้ ห้าจี้อยู่ ครั้งนี้พวกเขาส่งใครมา บวกหนึ่ง energy บวกหนึ่ง energy บ่อยอย่างเลยวะ เอ่อผมมีมีโอกาสเป็นของดีเยอะมาก Onslaught ว้าว ว้าวเที่ยวเขาไปเวความฝันว่ะ เวความฝันมันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ ระวัง enchant ผมว่าเขาลง Onslaught กลางงี้เขาไม่น่ามี enchant แล้วแหละนิกดิวกับแลคตัสไม่รู้อะแต่เราเราน่าจะไหวปะ ถ้าผมไม่ crazy จนเกินไป อาฮอกมิสทีก โอเค ขวาเขาเล่นอะไรชนะเราอะ ถ้าถ้าเขาชางฉีแป๊บหนึ่งสิบแปดชางฉีสิบหกชางฉีก็ไม่ชนะหรอปะสกราวกราวกลางขวาก็ไม่ชนะปะ สกราวก็ไม่ชนะปะชางฉีก็ไม่ชนะ หรือชางฉีชนะชางฉีก็ไม่ชนะปะระวังซ้ายซ้ายเราต้องระวังอะไรอะซ้ายเราสิบเจ็ดอะผมต้องระวังอะไรทางซ้าย ชางฉีก็ไม่ชนะเรา เทีย deck deck นี้หลังจากได้สัมผัสแล้วอะ tier หนึ่งแน่นอน tier หนึ่งแน่นอน tier หนึ่งแน่นอนเห็นผมเลือดน้อยๆไม่ไม่ได้ผิดที่ deck นะครับผิดที่ผมเอง tier one confirm เอเจนต์โคเซน ออฟกาเวส พอปะวะ พอไหม เกมนี้เหมือนจะลำบากหน่อยนึงวะเกมนี้เหมือนจะลำบากหน่อยๆเพราะว่าเขาเขาเล่นได้หลาย play มากอะ Doom Doom ชนะได้ถ้าเขา Rock ซ้ายกลางถ้าเขาร็อกซ้ายซ้ายผมก็แพ้ใช่ปะร็อกซ้ายซ้ายก็แพ้ Doom ร็อกซ้ายกลางร็อกซ้ายขวา play play เขาคือต้องร็อกซ้ายซ้ายอ่ะเขาถึงจะชนะอะยังไงก็ Doom กลางเหรอผมผมแพ้ผมแพ้ร็อกซ้ายอ่ะ Nice, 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 nice. วากันดา Forge No Forge No Forge No Forge โคตรแรง <laughs> โคตรแรง ไม่มีอะไรชนะ play นี้ได้ปะไม่มีอ่ะไม่มีอะไรชนะ play นี้ได้ Mystique Mystique ซ้ายก็แพ้กลางแพ้ขวา Mystique ขวาก็แพ้กลางแพ้ซ้าย Doom deck เขาไม่มี Doom เขาไม่ได้เสกด้วยเขาไม่ได้เล่น Nick no Doom ตัดได้เขาไม่ได้เล่น Nick Fury เขาไม่มีตัด ด็อกออกว่ะ ด็อกออกเฉย ไม่อ่ะ ไปไปไป comeback มีอยู่จริงปะ โอ้ยเชี่ยมัน Sinister ลอนดอนไงผมไม่ชอบลอนดอนไง ลอนดอนมันดีกับเขามากกว่าดีกว่าผมเว้ย อืมทำไม Patriot ตายมีหินก็เพราะว่าหินได้ buff Patriot เป็นพลังสองอะ สอง Forge สอง Forge เป็น double Forge โอ้โห เชี่ยแย่ว่ะเกมนี้ เกมนี้เหมือนจะเป็นผมที่ต้องไปว่ะทุกคนเหมือนจะเป็นผมที่ต้องไปลอนดอนมันแย่ อย่างนี้ดีกว่าปะ Sinister ดีกว่าปะ Sinister ดีกว่า ผมผมกลัวว่าแหลดมันจะก๊อปเดบรี่นะแล้วซ้ายผมจะอุด แบล็กโบ ทิ้ง wave oh shit นั่นนั่นคือจุดเปลี่ยนของเกมนี้แชท นั่นคือจุดเปลี่ยนของเกมนี้การที่ wave ผมโดนทิ้งอะ wave ผมโดนทิ้งคือจุดเปลี่ยนของเกมนี้เลย เล่นตาม curve เล่นตาม curve ไม่ได้เขามีชางฉีเขามีชางฉีครับ เรียบร้อย And we win we win ปะวะไม่อะเขาเขามี Super Skrull ได้แชท เขาเขามีเขามี Skrull ได้เว้ย เขามี Skrull ได้เพราะฉะนั้นชาเวส safe กว่าชาเวส safe กว่าครับอ่าต่อให้เขาเล่นคอกเล่นคอกก็บวกแค่สองผมชนะอยู่ดีชาเวส safe กว่านะ เฮียบอกแล้ว deck มัน so good อะ deck มันคือ tier หนึ่งอะเออ tier หนึ่ง meta นี้แน่ๆเรา comeback จากเลือดสองอะผม comeback จากจากสอง cube อะ สแนปใส่แบบ aggressive แบบดุดันน่ะคุณไปทางดุทางดันซะแล้วไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันบ่อยไปปะนี่ แค่ผมว่ามันบ่อยไปเว้ย แบบเกินเบอร์อะ เกินเบอร์มากๆอะ เอาแล้วผมอุดขวาไง ผมอุดขวาไงแชท ผมอุดขวาแล้วแล้วผมไหวไหมขวา ผมอุดขวาเขาแล้วผมไหวไหมวะ เพราะว่าแบบผมเล่น Patriot ซ้ายไม่ได้อะเล่น Patriot ซ้ายคือแตกอะ ปัญหาคือเรา Patriot ซ้ายไม่ได้แล้วแหละ แพทขวาแพทขวาแล้วเราจะเอาแต้มจากไหนไปชนะขวา เราจะเอาแต้มจากไหนไปชนะขวาสามสี่ห้า แล้วเราเล่นชาเวสเหรอ เราเล่นชาเวส โอ้ อย่างนี้ชาเวสขวาพอไหมเปลี่ยนสิบสามถ้าถ้าเขาเหลือจี้อ่ะไม่พอเว้ยถ้าเขาเหลือจี้ไว้ไม่พอแชท อ่า แล้วถ้าใบที่เขาลดไว้มันคือฮักอ่ะเราแพ้ปะ อันนี้เราจะได้แค่เท่าไหร่สิบเอ็ดเฮ้ยสิบสองนี่ใช่ไหมสองสิบห้าเฮ้ยเฮ้ยพอพอดิพอดิถ้าถ้าสิบห้าพอดิใช่ไหม เอา เอานี่ไงไอ้เหี้ย Forge ได้ buff ไง Forge ได้ buff มันจุดเปลี่ยนเกมนี้ว่ะหนึ่งแต้มมันแสนมีค่า deck แห่งการ comeback เหรอเกมสุดท้ายแล้วนี่หว่าเกมสุดท้ายของแมตช์นี้ The Raft ว่ะ ก็ขอ ผมก็ขออนุญาตเติม The Raft แล้วกันครับ ขออนุญาตเติม The Raft ครับ อือหนัก หนักครับ ว้าว ว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าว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  เนี่ยแต่ฝั่งนู้นเขาก็แรงเหมือนกันนะ ตรงกลางฝั่งนู้นมันก็ถือว่าแรงอยู่นะ เขาเขาไม่น่ามีเวฟเนาะ โอ้ยแม่งเอ็กเลยพี่ชายฮัลโหล พี่ชายเอ็กเลยละครับ แล้วขอชนะยังไงนั่นน่ะสิ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ Nice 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 เหนือกว่าไกลกว่าเร็วกว่าสวัสดีคุณมาจินครับ วันทีนี้เล่นเกมอะไรไม่รู้เลยอาจอาจจะเล่น Elden Ring มั้ง Fuck
ข้าคืออีโก้ และนี่ คือเขตแดนของข้า
สแนปปะสแนปปะเบอลุย ลุยครับ ไปขวา ไปขวาแล้วมาแรง Brood ตามตามด้วย Absorb ได้ไหมผมขอ Brood Brood แล้วตามด้วย Absorb ผม brief ละอีโก้ Absorb ขวาแบบปีศาจไปอีโก้ Absorbing Man ขวาแบบปีศาจ แฮม ขอ Absorb ขวา ไอสัตว์มัน Absorb จริงๆด้วยแชท มัน Absorb จริงๆแต่มันไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ดิไม่ใช่อย่างนี้ดิเพื่อน แล้วอีโก้ฝั่งหนูมันฉลาดจัดเลยโหล โอ้โหแล้วแม่งลงหมู ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ ยังเป็นซึมเลย มีมีทรงปะเนี่ยมีทรงปะเนี่ยแชทเชื่อได้ปะวะผมควรเชื่ออีโก้ไหมเนี่ยอ่าขวาขวาเรามีสี่สี่ห้าหกเจ็ดแปดขวาเรามีแปดไม่เอาอ่ะไม่ไม่ไม่เชื่อวะไม่เชื่อ ไม่เชื่อ อีโก้ไม่รักกันเลยอ่ะ ช่วงช่วงหลังๆผมนึกถึง นึกถึงเกมการ์ดที่เคยเล่นมาก่อนหน้านี้บ่อยเว้ยเพราะว่าไปดู Hearthstone นี่แหละแล้วก็คิดว่าเอ้ยอยากเล่นอะไรวะเคยเล่นอะไรมาบ้างวะอะไรมันเคยสนุกสำหรับเราบ้างอยากเล่น Hearthstone อยากกลับไปเล่นยูกิเพราะว่าอยากเล่น Traptrix นะครับ Trap Traptrix deck มันน่ารักดีแต่ว่ายูยูกิไม่ไม่อยากกลับไปเล่นเพราะว่าขี้เกียจดูฝั่งตรงข้ามลำนะครับเร็วๆนี้ถ้าจะมีเกมการ์ดอะไรสักอย่างที่ผมน่าจะกลับไปเล่นแบบจริงๆก็คือ Hearthstone นี่แหละ L L R ไม่ไม่อยู่ในความทรงจำที่อยากกลับไปเล่นเลยขอโทษขอโทษแฟนๆ แอล อาร์ ด้วยนะครับคือมันมันไม่น่าเล่นสำหรับผมนะตอนนี้นะเดี๋ยวรอรอดูรอดูแชมเปี้ยนเซตใหม่แล้วกัน แอล อาร์ แชมเปี้ยนเซตใหม่มีอะไรมาวะล่าสุดที่ผมเห็นน่ะโอลิแบร์ตัวอะไรวะที่มันหลุดมาไว้ไม่มีโอกาสนะครับอนาคตไม่แน่นอนไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น แอล อาร์ ชวนไปจะกลับไปเล่นไหมเหรอชวนชวนนี่หมายถึงจ้างเหรอจ้างไปเขาเขามีงบเหรอ เขาเขามีงบ marketing อยู่อะแต่ถ้าถ้าแบบถ้าจ้างกลับไปก็ก็ไปเล่นแหละครับไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับ